พี่น้องครับ มองนี่เบ็ดหลุดไปอีกแล้ว น่าจะหลุดพี่น้องรอบนี้ อุ้ยนี่ ปุ่นอยู่ปุ่นครับ พี่ใส่พี่ มาเบิ่งคันนี้พี่น้อง นี่ครับใส่มองนี่พุ่น หลุดไปพุ่นพี่น้องเห็นกอเขาบ่ครับนั่น โอ้ เดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง บาฟี่ตายพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินนี่ก็เอาครับมื้อนี้ ใส่เบ็ดครับพี่น้องใส่เบ็ดแล้วแล้วไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งนา ตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดแล้วแหละครับ มาต้อนรับพี่น้องก่อน เดี๋ยวจะมาลุ้นน้ำกันพี่น้องคืนนี้ครับ ว่าสิมานบ่มาน น้ำก็เริ่มลดแล้วพี่น้อง เบิ้ง ภูเขายังปุ่นก็มีพี่น้อง พูน อยู่ไกลเติบอยู่มันสิบโล ตะเว้นก็ เริ่มรับขอบฟ้าแล้วพี่น้อง จังไดก็มาลุ้นน้ำกันได้พี่น้องคืนนี้มานบ่มานใส่ไว้แล้วแหละครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายดอกตอนใส่มัน บ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องก็ใส่ใส่คือกันล่ะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันคืนนี้พี่น้อง คืนนี้สิมี ระทึกใจปานใดพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับพี่น้อง สวัสดียามค่ำคืนพี่น้อง มายามเบ็ดน้ำกันครับ รอบแรก มาแต่บ้านพี่น้องหลังนี้ครับมีลุ้นเลยครับ นี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องโอ้ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ พี่น้องเอ้ย ปั๊บ บ่หลุดพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ครับ อือ กินบ่ลึกพร้อมพี่น้อง เดี๋ยว ปลดน้ำกันครับพี่น้องปลดน้ำกัน มาครับพี่น้องนี่ ตอนนี้ บ่มีการให้หลุดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องตัวใหญ่ เฮ้ย ใส่ไว้ก่อนพี่น้อง มาบหานแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง หนึ่งแต้มใหญ่พี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องแต้มที่สองมาแล้ว นี่ครับ เบิ่งมันพันปลาเขา ปลาเข็งพี่น้อง นี่ครับ มาเก็บน้ำกันพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาเข็ง หรือว่าปลาหมอพี่น้องตัวบ่ใหญ่ปานไหนครับ อืม อย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ครับ มา ไป มาพี่น้อง มีลุ้นครับคันนี้ พันปลาเขาจนวะ ปลาอะไรเอ่ย อืม ปลาหมอเข็งนี่ได้พี่น้อง นี่อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ปลาหมอเข็ง เอา เก็บน้ำกันครับตัวนี้ใหญ่อยู่ มา ไปครับพี่น้องรุ่นเบ็ดรอบสองกันครับ ปลา บ่มีเสียงปลาเลยพี่น้อง ไปครับ พี่น้องครับเบ็ดหลุดเลยครับ เพีย หลุดไปพุ่นเลยครับนะ นี่ทำจริงเสียไปพี่ เอาพี่น้องเดี๋ยว มีตัวบ่ มีตัวหรือเปล่าพี่น้องเดี๋ยว โอ้ บ่มีพี่น้องบ่อยู่อะ เสียดายพี่น้องเอ้ย ปลายังนอกกินนี่ เอียนบ่พี่น้อง เอา ไปต่อครับ รอบเมื่อกี้บ่หมานนะครับพี่น้อง หลุดไปตัวหนึ่ง มันดึงเบ็ดหลุดเลยพี่น้องนี่ ได้ เมื่อกี้โตเองครับพี่น้องเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง นี่ครับ ในปลาคอใหญ่อยู่ตัวหนึ่งสองตัว เดี๋ยวปลาเข็ง ปลาเข็งสองตัวพอได้แกงอยู่พี่น้องอุ้ย เบิ่งมันโดดมาพี่น้อง อ่านตกแล้ว อยู่ตรงโคกว่าเป็นหยัง ตัวเนี้ยใหญ่กระมูพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะมาลุ้นกันไหมพี่น้อง มื้อนี้ พอละพี่น้องสองรอบพอ สี่เที่ยงคืนแล้วครับ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นไหมพี่น้อง ได้บ่ได้ก็รอลุ้นตอนเช้าต่อครับ ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มายามเบ็ดตอนเช้าครับพี่น้องไป ว่าสิมีโตบ่ครับ เช้านี้หลังจากที่เมื่อคืนก็ได้ไปสามสี่โตพี่น้องเอ้ย พอได้ปนอยู่ ไปครับไปตอนเช้านี้ไปลุ้นกัน ว่าสิมีโตให้เฮาได้ปนนี่บ่ครับ มาครับพี่น้องนี่ มีรุ่นตัวนี้มีรุ่น คอหน่อย นี่พี่น้อง ตัวน้อยตัวหนึ่งพี่น้องมาแล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง นี่ครับเก็บมาได้ สี่หาลังเลยพี่น้อง แต่ตัวหนึ่งเอาขอเก็บครับพี่น้อง นี่ พอได้กินอยู่ แต้มเดียวตอนเช้าครับพี่น้องไป เก็บต่อครับ มาเบิ่งคันนี้พี่น้อง นี่ครับไส้มองนี่พุ่น ลุดไปพุ่นพี่น้องเห็นกอเขาบ่ครับนั่น โอ้ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวลงไปดีกว่าพี่น้อง อุ้ยเบ็ดลุดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่หรือเปล่า ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ ตอนเช้าก็หมานอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่นี่ก่อน เพื่อความปลอดภัย มาครับ นี่ ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ ไปลุ้นต่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ มองนี่เบ็ดหลุดไปอีกแล้ว น่าจิรุดพี่น้องรอบนี้ อุ้ยนี่ ปุ่นอยู่ปุ่นครับ พี่ใส่พี่ ปุ่นเห็นแต่ดามพี่น้อง มีโตบอกแค่นั้นล่ะ เดี๋ยวพี่น้องน้ำก็เลิก มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย มีโตบ่ มีโตครับพี่น้อง มาบ นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ครับ เอาพี่น้องมาปลดครับ มาแล้วพี่น้องโอ้ยเบ็ดหลุดสองขั้นครับ อ่านตอนเช้าตัวนี้ เพีย โอ้ บ่ได้บ่ได้ต้องใส่นี่ก่อนพี่น้อง นี่ นี่ตัวมันเมื่อกี้พี่น้องนี่ นี่เติบอยู่ครับพี่น้องไป ไปต่อครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าๆครับ สดชื่นนะครับพี่น้อง มีแต่น้ำพี่น้องน้ำก็เริ่มลดแล้วไปเบิ่งเบ็ดต่อครับ นี่พี่น้องเห็นดึกๆมาแต่ไกลเลยคันนี้ ต้องมีโตแท้ นี่ครับ ดึกๆดึกๆนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวโบใหญ่ปานไหนพี่น้อง แต้มที่สี่แล้วพี่น้อง นี่ครับ แต้มที่สี่ สวยๆ ไปครับ มาสรุปผลงานกันพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับ สามสี่ตัวพี่น้อย นี่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่สองตัวครับเมื่อคืนก็ได้ประมาณซ้ำๆตัวนี้ละ สี่หาตัวตอนเช้าก็ได้ หาตัวกันพี่น้องนี่สามตัวน้อยแล้วก็สองตัวใหญ่ครับ ใหญ่เติบอยู่พี่น้องถอนเบ็ดไปเลยล่ะเอา ถือว่าหมานอยู่ครับตอนเช้า เอาครับพี่น้อง เช้าๆนี่ก็มี ก็หมานะฝากพี่น้องอยู่ครับมีตัวใหญ่อยู่ตอนเช้า เมื่อคืนก็ บ่ค่อยกินไปไหนพี่น้องเมื่อคืน เหยื่อเขียด ฝ้าแจ้งหรือเปล่าพี่น้องบ่รู้กันครับเอาละหาอยู่หากินเนาะพี่น้องบ่ว่ากันครับมีหมานบ่หมานครับ จังไหนก็ ฝากติดตามช่องบ้าฟี่ไต่นะพี่น้องเอ้ยผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆครับ ก็เบิ่งก่อนก็ได้ครับ บ่ติดตามกับบ่ว่ากันพี่น้อง หาอยู่หากินพี่น้องแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะหากินตามทุ่งนาทุ่งไร่ แบบหาง่ายๆพี่น้องบ่ต้องซื้อกับข้าวกินครับ เอาพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง ผู้ติดตามผู้ทุกคนผู้เข้ามารับชมครับ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยสุขทุกคนครับพี่น้อง บ่มีโรคบ่มีภัยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนพี่น้อง มี ความหมายนะฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับ ร่วมๆกับเมื่อคืนก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ช่วงนี้น้ำมันก็ลดพี่น้อง น้ำมันลดป่ามันยังบ่ทันอยู่โตพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยล่ะสิมีน้ำมาอีกพี่น้องก็สิหลายอยู่พี่น้องสิมีปลาหลายปลาใหญ่ สำหรับเช้าๆนี้พี่น้องเอ้ย ก็ขอลาพี่น้อง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
I dive into frozen.